สวัสดีครับกับช่องของสุดเดชนะฮะ อันนี้เนื่องจากคุยกับน้องท่านหนึ่งนะฮะ ก็ มีคุยกันเรื่อง Preamp นะ Preamp ที่เป็น pedal นะฮะ ก็คือ Preamp ของกีตาร์ประมาณนะฮะที่เขามีเอฟเฟกที่เป็น Preamp เข้ามานะฮะ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้เหมือนกับว่าอ่า ก็มีการคุยกันว่า เอ๊ะถ้าผมต่อ Preamp ตรงนั้นตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะ ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ผมก็เลยจะมา test ให้ดู Preamp มันคือวงจรขยายนะฮะ การขยายเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นลักษณะของสัญญาณเสียงกีตาร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ จะคล้ายๆกันนะฮะแต่เหมือนบอกว่าเรามีเอฟเฟกต์ Preamp ที่ทำมาเพื่อกีตาร์โดยเฉพาะ มันก็อาจจะเน้นย่านที่เป็นเสียงกีตาร์นะฮะ แต่วันนี้ผมไม่มี Preamp ในมือ ผมก็เลยอยากจะ test ให้ดูเหมือนกันนะฮะในรูปแบบของ Mixer นะฮะประมาณนั้นอ่าผมจะใช้ Mixer เดี๋ยว ลองจะยกได้ไหม อ่าโอเค เราจะใช้ Mixer แทน Preamp ทั่วๆไปนั่นเองนะฮะ Preamp ทั่วๆไปอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าการทำย่านเสียงเพื่อให้เหมาะสมกับตัวปิกอัพกีตาร์แต่ว่าอันนี้เราใช้ Mixer ธรรมดานี่เลยนะ Mixer ทั่วๆไป Mixer อนาล็อกนั่นเองฮะมันก็จะเป็น Preamp ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันคือ pre ไมโครโฟนนะฮะ pre ไมโครโฟนหรือ Preamp มันก็สามารถที่จะขยายอะไรก็ได้นะฮะที่ไม่ใช่เป็นไมโครโฟนอย่างเดียวนะฮะมันก็สามารถขยายสัญญาณได้ทุกอย่างนะฮะก็แล้วแต่ความต้องการเราเลย เราอยากจะขยายอะไรเพิ่มก็ขยายได้ วันนี้เราจะมา test กันด้วยวิธีการเนี่ยผมจะต่อนี้แจ็ค สายกีตาร์นะฮะที่เป็น Input นะฮะก็คือเสียบเข้ากีตาร์ตรงนี้เป็น Input หนึ่ง Input แล้วก็ Output ออกมา เป็น mono แล้วก็เพื่อเข้า Audio Interface นะฮะตอนนี้ผมก็จะอัดโดยใช้ ตัว วี เอส ที ใน ในคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะฮะมันจะได้ไม่เสียงดัง <laughs> ประมาณนั้นมันก็จะเห็นความแตกต่างเดี๋ยวเราจะมา capture หน้าจอให้ดูว่ารูปคลื่นที่ได้ระหว่างที่เราใช้ Preamp นะก็คือ ปรีไมค์นี่แหละ กับเราไม่ได้ใช้ ปรีไมค์จะ ต่างแตกต่างกันมากแค่ไหนแล้วน้ำเสียงที่ได้จะแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ โดยที่เราไม่ได้ใช้ Preamp pedal นะฮะสำหรับกีตาร์โดยตรงนะประมาณนั้นวันนี้ต้องบอกว่า Preamp สำหรับ pedal ก็ โหราคาหลากหลายบางตัวเป็นหมื่นเลยก็มีนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขา set up มาแบบไหนประมาณนั้นละคือ โปรแกรมหรือไม่ใช่โปรแกรมเออมันบางตัวมันจำลองเสียงบางตัวมันอะไรประมาณนั้นมีมีหลากหลายมากนะ Preamp นะประมาณนั้นก็ถ้าบอกเราใช้ Preamp ธรรมดาเนี่ย ปรีไมค์ธรรมดาเนี่ยเสียงมันจะได้แตกต่างจากเดิมมากหรือเปล่านะลองดูกันเลยฮะไป อ่าขั้นตอน อันแรกเดี๋ยวผมจะ ต่อแบบไม่มี ไม่มี Preamp เพิ่มเข้าไปก็คือจะไม่ต่อตัว Mixer เข้าไปเพิ่มนั่นเองฮะก็คือจะต่อตรงเข้า Audio Interface เลยนะแบบนี้ อึ๊บอ่าประมาณนั้นก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะแจ็คเข้า Audio Interface เลยแล้วก็ต่อเข้ากีตาร์ตรงนะครับแล้วก็เล่นใส่ ตัว วี เอส ที ในคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะเป็นพวก Neural ดี เอส พี นั่นเองง่ายดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรูปคลื่นกัน แล้วก็คือจะปรับพวกความแรงอะไรเท่ากันเลยนะจะได้เห็นภาพว่า ปรับความแรงแต่ตรงนี้ ตัว Mixer เราก็จะเพิ่มสัญญาณเข้าไปให้มัน เหมาะสมนั่นเองนะฮะเราก็จะดูว่ารูปคลื่นที่ได้มาแตกต่างกันมากแค่ไหนแล้วก็น้ำเสียงที่ได้มีความแตกต่างกันมากหรือเปล่านะเรื่องของ Preamp นั่นเองปะเจอกันเลยครับโอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ ต่อตรงเข้า Mixer นะฮะก็คือกีตาร์แจ็คแล้วก็ต่อตรงเข้า Audio Interface เข้า เอ่อไม่ใช่ Mixer เลย <laughs> ต่อตรงเข้า Audio Interface เลยไม่มีผ่าน Mixer นะฮะเป็นชุดแรกนะฮะมา capture หน้าจอแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะได้เห็นภาพไปด้วยนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือ รูปคลื่นที่เราสร้าง track ขึ้นมาก่อนนะฮะผมจะสร้าง track mono ธรรมดานี่แหละ audio หนึ่งนะแล้วก็ใช้ Neural ดี เอส พี นะฮะ Gojira นะฮะก็คือเสียงที่เป็น default แบบนี้เลยนะครับไม่ปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะก็เดี๋ยวเรามาฟังดูว่า เอาฟังดูดูรูปคลื่นไปด้วย <laughs> ฟังดูแล้วก็ดูรูปคลื่นไปด้วยนะโอเคผมจะเปิดมอนิเตอร์ขึ้นมานะฮะ ก็เดี๋ยวจะอัดเสียงเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เทียบเทียบเทียบกันแล้วกันนะอ่าโอเคอันนี้คือเสียงที่เป็น original ก็คือเสียบตรงเข้า Audio Interface แล้วก็ไม่ผ่าน Mixer นั่นเองนะฮะไม่ผ่าน Preamp อีกทีนะอัดเสียงเข้าไปจะเป็นยังไง โอเคก็จะได้เสียงประมาณนี้นะฮะดูรูปคลื่นเอาไว้นะครับรูปคลื่นที่ได้ก็คือ ไม่ได้ปรับแต่งเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้แบบนี้เลยที่เป็น เอ่อ original ของเขาที่ ปรับเอาไว้ให้เรานะฮะเหมือนประมาณว่าตัว วี เอส ที มันปรับให้เราเรียบร้อยแล้วเป็น default นะฮะก็คือไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะก็จะใช้เสียงตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่าน Preamp อีกทีรูปคลื่นสัญญาณก็จะมีความแตกต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูฮะปะโอเคเดี๋ยวเราจะทำ track ที่สองกันด้วยการถอดตัวนี้ออกนะเพราะว่าผมจะต่อเข้ากับ Mixer นะฮะ ปึ๊บ ตัวนี้ มันต้องมาอยู่ที่ output นะฮะ output ของ Mixer นั่นเองนะผมจะเลือก output ตรงไหนก็ได้เพราะมันเป็น mono นะฮะผมก็เลือกช่อง left ก็ได้ ปึ๊บ ทีนี้เราจะปรับแต่งสัญญาณตามความต้องการเลยฮะ เราอยากได้มันดังแค่ไหน เพื่อไม่ให้มัน peak เกินไป ตัวนี้มันก็มีตัด peak อยู่แล้วไม่มีปัญหา เปิดแม่นสุดเลยก็ได้ เปิดสุดแล้วก็ Input ตรงนี้นะฮะ Input ช่องนี้ ที่จะใช้เสียบกีตาร์ก็คือ Channel หนึ่งนะฮะ ผมก็เปิดไปประมาณนี้เกือบสุดแล้วก็ทุกอย่างเป็นแฟลตหมดนะฮะ ก็คือเราจะไม่ปรับ Equalizer นะฮะ ให้มันเป็นแฟลตเหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวเสียบแจ็คก่อน <laughs> เสียบไฟเสียบไฟ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันว่า พอผ่าน Mixer แล้ว Preamp มันจะช่วยเสียงกีตาร์ให้ดีขึ้นมากแค่ไหนนะฮะ โอเค ผมเปิดเครื่องแล้วนะ สัญญาณ ตัวนี้ ลองปรับก็เกือบสุดนะฮะ เกือบสุด เพราะว่าตัวนี้ Preamp มันเป็นยี่ห้อแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ Mixer มันเป็นแบบยี่ห้อ เอ็กซ์ ทู ก้า แบบราคาถูกๆเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าอัดเสียงออกมาแล้วมันเสียงกีตาร์ที่ได้มันแตกต่างกันจากเดิมที่ไม่ได้ต่ออย่างไรบ้างนะฮะ โอเค ก็ลักษณะเดียวกับการใช้ตัว Preamp pedal นั่นเองนะปะเดี๋ยวเจอกัน โอเค เดี๋ยวผมจะสร้าง track ขึ้นมาอีก track หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ปรับแต่งเท่าที่โดยประมาณนะฮะ แล้วก็สัญญาณที่ได้ อุ้ย ผมลืม อ่ะ <laughs> เสียบอยู่เลย ต้องเสียบเข้า Input นะฮะ ของตัวนี้ ยังเสียบกีตาร์อยู่นะ จากนั้น Input จาก Mixer นั่นเอง ปึ๊บ เข้าไปนะฮะ อ่า เราจะสร้าง track ขึ้นมาอีก track หนึ่งตัวนี้ผม mute ไว้ก่อนนะครับ mute เสียงเพื่อได้เห็นสัญญาณมัน เปิด Audio เดี๋ยวตั้งชื่อหน่อยแล้วกัน อันนี้ผ่าน Mixer นะ เขียนว่า Mixer แล้วกัน โอ้ย Mixer ถูกไหมเนี่ย <laughs> มันมีอะไรเพิ่มเติมมา Mixer โอเค อ่า ตัวนี้ mute ไว้เรียบร้อยนะฮะ ก็เช่นเดิมครับ ใช้ Neural ดี เอส พี เข้าไปเพื่อให้เป็นเสียงเอฟเฟกต์ จริงๆก็ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ก็ได้แหละ แต่ว่าอยากให้มันมีสีสันนิดนึง <laughs> ประมาณนั้น โอเค นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะอัดเสียงเข้าไปให้ดูว่าความแตกต่างมันเกิดขึ้นไง ตัว Input ไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะฮะ แต่ว่าเราเปิดสัญญาณที่ Mixer ตามความต้องการของเราว่าจะเป็นยังไงนะ ดูสัญญาณกันเลย โอเค ก็รูปคลื่นก็พอๆกัน ก็คือไม่ใช่ความยาวพอๆกันไม่รูปคลื่นพอๆกัน <laughs> เห็นไหมฮะความแตกต่างเกิดขึ้นแล้วนะฮะที่หน้าจอตอนนี้ คือทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ว่าพอเรามี Preamp เข้ามาสัญญาณมันก็ต้องเข้ามากขึ้นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราปรับ ตามความแรงที่เราต้องการให้มันเสียงมันเป็นอย่างไรนะฮะตัวนี้มันก็ทำให้ มีวงจรขยายเบื้องต้นอีกชุดหนึ่งนั่นเองมันทำให้เสียงมัน ต้องมีความอิ่มขึ้นเต็มขึ้น เพราะว่ามัน ขยายปิกอัพตัวนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะเนี่ยลักษณะเดียวกับ Preamp pedal ทั่วไปนั่นเองนะฮะแต่อันนี้ต้องบอกว่ามันใช้ Mixer ที่ไม่ได้ ทำมาเพื่อกีตาร์โดยตรงนะฮะมันก็สามารถที่จะต่ออะไรเพิ่มเติมได้ตัวนี้ยังเป็นแบบลักษณะ การปรับแบบแฟลตอยู่นะฮะไม่ได้ปรับ แหลมหรืออะไรประมาณนั้นแหลมกลางอะไรเพิ่มก็ไม่ได้ทำนะ ลองดูรูปคลื่นสัญญาณเป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับการใช้ Preamp เข้ามานะฮะไม่จำเป็นต้องเป็น Preamp pedal ก็ลักษณะเดียวกันที่เราใช้งานเป็นอย่างไรบ้างก็ลองดูแล้วกันครับก็ฟังเสียงดูตอนท้ายเดี๋ยวผมจะมา